สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่เลยนะคะ ที่นาข้าวอินทรีย์ของเรานั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ มาดูการซ่อมแซมนาข้าวนะคะ ในส่วนที่ต้นข้าวนะคะไม่เกิดนะคะ วันนี้นะคะเราก็มี2วิธีด้วยกันนะคะ จริงๆเราเตรียมไว้อีกหนึ่งวิธีนะคะ นั่นก็คือการเพาะกล้านะคะในนาข้าวนะคะเพาะกล้าไว้นะคะ แล้วทีนี้ค่ะ กล้าตัวที่เราเพิ่งเพาะไปนะคะกำลังเริ่มงอกเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะมาชมนะคะ การซ่อมแซมนานะคะ ซ่อมแซม อย่างแรกเลยนะคะ คือเรานะคะจะนำข้าวนะคะ จากกอข้าวอะค่ะ ที่เขา มีนะคะ ที่เขามีแตกหน่อออกมานะคะ เยอะนะคะ ประมาณ 4-5 หน่อเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปแยกเขาออกมานะคะ เหมือนกับที่พ่อทากำลังทำเลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะพาทุกท่านมาชมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากอข้าวนะคะ กอข้าวแบบนี้นะคะ ที่เราตัดเขาออกแล้วนะคะ เขาจะแตกแบบนี้นะคะ แตกเยอะๆแบบนี้นะคะพ่อทาก็จะทำการแบ่งออกมานะคะ แบ่งออกมาเพื่อมา ซ่อมแซมนะคะ ในส่วนที่ ไม่มีข้าวนะคะ หรือว่าข้าวไม่เกิดนั่นเองนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งวิธีทางด้านนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมนะคะ การ ปลูกข้าวนะคะ เราจะใช้เม็ดข้าวนะคะ เข้าไปในเครื่อง เหมือนเครื่องหยอดข้าวอะค่ะ ทุกคน เหมือนเครื่องหยอดข้าวอะค่ะ หยอดเข้าไปแล้วเขาก็จะ ข้าวเขาก็จะหยอดลงไปในพื้นดินนะคะ ก็เหมือนเป็นการปลูกข้าวใหม่นั่นเองนะคะ แต่ว่า ลักษณะการปลูกข้าวแบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะใช้ได้เฉพาะ ช่วงนี้เลยค่ะ ช่วงที่ ไม่มีน้ำแบบนี้นะคะ พื้นที่ที่ไม่มีน้ำนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยค่ะ ก็บริเวณแถวนี้นะคะ เป็นทางด้านทิศเหนือนะคะ ของนาข้าวของเรานะคะ ก็เลยทำให้ ไม่ค่อยมีน้ำนะคะ น้ำอาจจะยัง ท่วมขังไม่ถึงนะคะ อันนี้ก็เป็นพี่ออดของเรานั่นเองนะคะ คนดูแลเลยนะคะ จะเห็นว่า ข้าวนะคะ ต้นข้าวที่เราตัดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็น โซนสุดท้ายนะคะ ที่เราตัดมานะคะ เราตัดตั้งแต่ทิศใต้ขึ้นมานะคะ บนทิศเหนือนะคะ นี่นะคะ นี่ จะถึงแล้ว นี่นะคะ จะเห็นว่าแถวๆนี้นะคะ จะไม่ค่อยมีน้ำนะคะ นี่นะคะ เป็นการปลูกเหมือนปลูกข้าวใหม่เนาะ นี่ค่ะ เหมือนเป็นการซ่อมแซมข้าวนะคะ อ๋อ ปลูกได้เฉพาะที่ที่ไม่มีน้ำใช่ไหมคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ข้าวเขาก็จะค่อยๆไหลลงไหลลงนะคะ ข้าวก่อนเอามาปลูกแล้วก็คือเราเป็นข้าวที่ แช่น้ำแล้วนะคะ ประมาณ1คืนนะคะ แล้วเราก็เอามาตากลมนะคะ หาที่ใหม่ <laughs> หาที่ใหม่นะคะ แถวนี้ไม่มีข้าวใช่ไหมคะพี่ออด เข็นยากไหมคะ
ไม่ยาก
ไม่ยากค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ยินเสียงตึกตึกตึกนะคะ ก็เป็นเหมือน กลไกการที่เขาดีดข้าวอะค่ะ จากเครื่องหยอดอะค่ะ ลงมาทำให้ได้ยินเสียงแบบนั้นนะคะ ข้าวก็ลง สม่ำเสมอนะคะ การที่เราหยอดข้าวแบบนี้ค่ะ เรามาซ่อมแซมแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ทุกท่านค่ะ เหมือนเป็นการที่ว่าถ้าเราหยอดปลูกใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ข้าวเขาก็จะเกิดแบบสม่ำเสมอความห่างนะคะ เขาก็จะเท่ากันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นไกลๆตรงนู้นนะคะใส่เสื้อสีส้มก็คือพ่อทาของเรานั่นเองนะคะ ที่ทำการแยกข้าวนะคะ ข้าวที่แตกหน่อเยอะแล้วก็มาซ่อมแซมในส่วนของที่ ไม่มีข้าวนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ พี่ออสกับพ่อทาก็จะทำการ ซ่อมแซมข้าวทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ เห็นไหมคะ เมื่อเราหยอดเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ ตัวสีดำๆอะค่ะ มันจะเหมือนเป็นการ นำดินนะคะ ไปกลบเมล็ดข้าวที่เราทำการหยอดลงไปนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาอัปเดตนาข้าวนะคะ อย่างสม่ำเสมอแล้วก็เป็นประจำเลยค่ะว่า มีอะไรใหม่ๆนะคะ ที่นาข้าวอินทรีย์ของเรา เราก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตให้ชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ หมอขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปช่วยพี่ออสกับพ่อทาซ่อมแซมนาข้าวก่อนนะคะ จริงๆ เครื่องนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ใช้ได้นะคะ เราสามารถซ่อมแซมนาข้าวหยอดข้าวได้ แล้วก็เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะคะ จริงๆเป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะคะ แล้วก็มาอะแดปใช้ได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ